อากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะครับ ก็คือ หลักๆก็คือมันไม่มีคนขับ เพราะนั้นมันจะบังคับได้ยังไง นะครับ การบังคับเครื่องบินก็มีสองส่วนนะครับ อันแรกก็คือจากภาคพื้นดิน จากภาคพื้นดินก็คือมีคน คอยดูนะครับ บังคับ manual หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือจากบังคับโดยระบบ การบินที่ติดบนเครื่องอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นพวก autopilot นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะใช้พวก คือจริงๆ ปัจจุบัน UAV ที่เราใช้ทำแผนที่ก็มี autopilot ติดอยู่แล้ว เพราะนั้นเราแค่มีหน้าที่ เอามัน take off คือเอามันขึ้นไปบนฟ้าก่อน แล้วจากนั้นปรับโหมดสวิตช์ให้เข้าสู่ autopilot มันก็ทำงานของมัน พอทำงานเสร็จภารกิจปุ๊บ มันจะกลับมาสู่โหมดที่เรียกว่า return home นะครับ มาจุดที่ take off แล้วเราก็เอาเครื่องลง เพราะนั้นขั้นตอนปกติ UAV ในงานทำงานจริงนะที่ไม่ใช่บินเล่นเนี่ยนะครับ บินเป็น hobby เนี่ย มันมี autopilot เพื่อช่วยในการทำงานอยู่แล้ว แต่มันจะมีขั้นตอน manual อยู่สอง สองช่วงช่วงเอาเครื่องขึ้นกับช่วงเอาเครื่องลงนะครับ อันนี้คือโดยทั่ว ๆ ไปนะครับ ผมจะเล่าที่มาของ UAV นิดนึงนะครับ ว่าประวัติ UAV เนี่ยก็คือ เริ่มมาจากจริงๆต้องบอกว่าอเมริกาเป็นผู้เริ่มต้น ที่จะประดิษฐ์หรือพัฒนาตัวเครื่องบินที่ไม่ต้องมีคนขับนะครับ เหตุผลหนึ่งก็คือ ช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยนะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นยุคสงครามเย็นนะ อเมริกาก็บินสอดแนมไปทั่วแล้วฮะ การบินสอดแนมก็บินซะสูงมากนะครับ แต่ว่าเครื่องบินนั้นยังเป็นเครื่องบินที่มีคนขับ คนบังคับ เครื่องบินที่ใช้สอดแนมที่ดังหรือเป็นเครื่องบินโมเดลปกติเลยที่เขาใช้บินสอดแนมก็คือ ยู สอง นะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถูกสอยตกลงมา ในพื้นพื้นที่โซเวียตเลยฮะ นะก็ถูกจับได้คาหนังคาเขานะก็ถูกสอยตกมา เพราะนั้นตั้งแต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยอเมริกาเริ่มมีแนวคิดว่าจะไม่ บิน คือจะทำไงที่ ส่งเครื่องบินไปโดยที่ไม่ต้องมีคนขับ ไม่ต้องมีคนบังคับบนเครื่อง ก็เลยเริ่มมีแนวคิดมีงานวิจัยตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะครับ เริ่มพัฒนาตัวเครื่องบินที่ไม่ต้องมีคนขับนะครับ ช่วงแรกเครื่องบินที่พัฒนาเนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่าเป็น อาร์ พี วี ก็คือเป็นเป็นรีโมทเป็นวิเป็นเครื่องบินรีโมทบังคับนะครับ ก็คือคนเนี่ยต้องบังคับ อยู่ที่ภาคพื้นดินเสมอ คือคนกับเครื่องบินเนี่ยต้อง สื่อสารกันหรือมองหรือติดตามดูตลอดเวลา เพราะนั้นเครื่องบินลักษณะนี้คือห้ามอยู่ลับสายตา นะครับ แล้วก็จะต้องมีลักษณะการ communication part ที่ communication เนี่ยต้องต้องมองเห็นกันนะครับ ดังนั้นก็เริ่มพัฒนามาเป็น UAV UAV ตรงช่วงนี้จะมีศัพท์คำหนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ยังติดปากกันอยู่ก็คือโดรน นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกเริ่มแรกเขาเรียกโดรนโดรนนะปัจจุบัน พอพูดถึงโดรนทุกคนก็รู้แล้วว่าอ๋อมันคือเครื่องบินไร้คนขับนะครับก็เริ่มเป็น UAV นี่ก็คือเริ่มเก่งขึ้นนะเริ่มเข้ามามีระบบบินอัตโนมัติเข้ามาเราบินโดยที่คนที่บังคับเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องมองเห็นเครื่องแล้วมันลับสายตาไปแล้วอยู่ที่ไหนไม่รู้นะครับบินไปบินมาได้แล้วปัจจุบันก็พัฒนาถ้าเป็นในสายของพวกความมั่นคงนะพวกทหารเขาจะเรียก ยู เอ เอส อันนี้ก็คือ intelligence เข้าไปอีกนะครับมันจะเป็นเรื่องของการติดตามการมันมันเขาเรียกมันคิดเองได้ เครื่องบินพวกนี้จะใช้ไปพวก apply กับพวกขีปนาวุธแล้วฮะอันนี้ก็คงอาจจะไกลจากพวกเรา ในภาคพลเรือนก็คือมันสามารถบิน tracking หรือ หรือมีอะไรขึ้นมาปุ๊บมันทำอย่างอื่นได้มีเงื่อนไขอะไรบังคับมันนะครับแทนที่จะ autopilot ไอ้ autopilot นี่มันคือบินตามเส้นทางที่เรากำหนดถ้ามันออกเหนือแนวบินมันก็จะพยายามบินเข้ามาบินเข้ามาอะไรเงี้ยนะหรือถ้าเกิด communication loss หรืออะไรก็ตามมันจะกลับ home อย่างเดียวอันนี้ก็จะเป็น basic ทั่วๆไปที่ UAV ภาคพลเรือนใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอันนี้จะเป็นสเกลของพวกทางทหารแล้วนะคือจะเป็น UAV ที่ตัวใหญ่มากคือ UAV เขาเหมือนเครื่องบินจริงนะครับมี ground station มีอะไรที่ ใหญ่นะคราวนี้มาถึงเรื่องของประเภท UAV นะครับ UAV ที่เราพูดถึงก็โอเคก็ถ้าแบ่งตามสมรรถนะนะครับเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องบินก็ขึ้นอยู่กับขนาดระยะเวลาบินเพดานบินบินได้สูงไหมเครื่องยนต์เป็นอะไรเป็นไฟฟ้าเป็นน้ำมันเป็นไนโตรเป็นเบนซินอะไรพวกนี้นะครับ การประยุกต์ใช้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องบินนั้นเอาไปประยุกต์ใช้อะไรส่วนใหญ่ก็ลาดตระเวน หรือใช้ในการทหารใช้ในการ mapping ถ่ายภาพอะไรพวกนี้ลักษณะการขึ้นลงนะครับลักษณะเครื่องบินที่มีรันเวย์ก็คือมีล้อต้องวิ่งอันนี้ต้องใช้ระยะทางระดับหนึ่ง เพื่อจะวิ่งขึ้นไป นะครับถ้า UAV ระดับเล็กๆนะฮะระดับเล็กๆคือที่เราถือได้ใช้ได้เนี่ยรันเวย์ที่ ปกติก็คือเนี่ยอย่างน้อยความยาวของห้องเนี้ยนะ อย่างน้อยที่จะ safe นะจริงๆยาวแค่นี้คนคนบังคับเครื่องบินยังไม่กล้าขึ้นเลย มันสั้นไปหน่อยเพราะมันจะต้องเผื่อเพราะจริงๆมันขึ้นลอยพื้นเนี่ยมันขึ้นแล้วฮะในระยะความยาวนี้แต่ว่ามันขึ้นไม่สูงไงเพราะนั้นมันจะขึ้นมันจะให้ขึ้นสูง safe มันต้องยาวกว่านี้นะอันนั้นก็ ก็เป็นรันเวย์อีกอันนึงคือขึ้นบินลงแนวดิ่ง ลงแนวดิ่งก็คือพวกเฮลิคอปเตอร์หรือพวก multi-rotor ทั้งหลายนะครับและอีกแบบหนึ่งก็คือ ไม่ต้องใช้รันเวย์แล้วไม่ต้องขึ้นบินแต่ใช้คน หรือใช้แรงส่งคือต้องมีแรงส่ง ผลักมันขึ้นไปนะอันนี้ก็คือใช้เครื่องหรือใช้เครื่องยิงก็ได้นะครับ ก็ ชนิดของ ตัวตัวลำนะก็จะมีเป็นแบบ fixed wing fixed wing เนี่ย ค่อนข้าง จะ มีการใช้งานจริง คือเอาไปประยุกต์ใช้งานจริงต่างๆนะเพราะว่ามันมีข้อดีคือหนึ่งมันบินได้นานได้ไกล การควบคุมการบินมันมันตรงไปตรงมา มันไม่ซับซ้อน ที่ไม่ซับซ้อนเพราะเครื่องบินที่เป็น fixed wing นั้น มันต้องบินไปข้างหน้าอย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้ จะทำอะไรมันต้องไปข้างหน้าก่อน จะลงจะขึ้นมันต้องใช้ distance ข้างหน้าเพื่อจะปรับทิศทางอะไรต่างๆ เพราะนั้นการ control ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่มีข้อจำกัดคือพวกนี้ต้องมีรันเวย์คือมีมีระยะที่จะปล่อยให้มันพุ่งขึ้นไปนะครับ Rotary wing นะอันนี้ก็ขึ้นลงแนวดิ่ง อันนี้ข้อดีคือถ้าเกิดใช้ในเรื่องของการ ติดตามล็อกเป้าหมาย หรือเฝ้าระวังแบบอยู่กับที่ อันนี้จะเหมาะมาก เพราะ fixed wing จะมีจะทำแบบนั้นไม่ค่อยได้ fixed wing เวลาจะจะล็อกเป้าเนี่ย มันจะลักษณะใช้เป็นการบินวน บินวนเหนือพื้นที่ เพราะนั้นถ้าเรามองจากภาพเนี่ยเราก็จะงงนะเพราะภาพมันก็จะหมุนไปเรื่อยใช่ไหมในแง่ของคือเราอยู่ภาคพื้นดินเราดูจากข้อมูลเนี่ยภาพมันหมุน แต่ถ้าเป็นโรตารี่เนี่ยมันอยู่กับที่ เพราะนั้นภาพมันอยู่กับที่ภาพก็อยู่กับที่นิ่ง เราก็ดูได้ไม่งงนะฮะ แต่ข้อพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นว่าเป็นพวกใช้ไฟฟ้านี่การใช้งาน เขาเรียกระยะเวลาการใช้งานจะต่ำกว่า fixed wing มากนะค่อนข้างมากเลย เพราะนั้นพวกนี้จะใช้ลักษณะภารกิจที่สั้นสั้นมากๆคำว่าสั้นมากๆนี่ระดับ สิบ นาทีเอง นะครับ สิบถึงสิบห้า นาที สั้นมากๆนะฮะ อีกอันหนึ่งก็เป็น tiltrotor tiltrotor นี่จะเป็นลูกผสมอะลูกผสมระหว่าง fixed wing กับโรตารี่ คือมันขึ้นลงแนวดิ่งก็ได้ หรือบินไปข้างหน้าก็ได้ ซึ่งอันนี้จะมีข้อดีเพราะว่ามันจะทำ สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายใช่ไหมภารกิจบางอย่างมันต้องการความเร็ว ต้องการความนิ่ง ก็ใช้โหมด fixed wing ภารกิจบางอย่างต้องการให้มันอยู่กับที่เพื่อเฝ้าจุดเฝ้าระวังจุดนั้นเนี่ยก็โหมดโรตารี่นะครับ เพราะนั้นนี้ก็จะสะดวก นะฮะ องค์ประกอบต่างๆของ UAV นะครับ ก็หนึ่งก็คือมีตัวเครื่องมีระบบการขึ้นลง คือการขึ้นลงจะเป็นล้อ รันเวย์วิ่ง หรือจะโรตารี่อะไรก็แล้วแต่นะ payload ปกติเราก็คือจะต้องติดตั้งเซ็นเซอร์เข้าไป นะครับ อุปกรณ์สื่อสารต้องมี part communication นะปกติก็คือใช้คลื่นวิทยุ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะว่าคลื่นที่เราใช้กันทั่ว ๆ ไปเนี่ยที่ปัจจุบันใช้อยู่มีคลื่นอะไรบ้าง นักบิน นักบินในที่นี้ไม่ใช่นักบินที่ไปอยู่บนเครื่อง แต่นักบินคือตัว control แต่ control นักบินตรงนี้อยู่ภาคพื้นดินแล้ว ไม่ใช่อยู่บนเครื่องนะอยู่ภาคพื้นดิน แล้วก็ตัว control ตัว control ก็คือตัวซอฟต์แวร์ตัวอะไรต่างๆ ที่จะใช้ control มัน นะฮะ ตัวนี้ก็คือจะกลายเป็น unmanned system นะครับที่ประกอบกัน นะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะว่า อันนี้เราจะมีตัวระบบ วางแผนการบินนะ จริงๆก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันไอ้ตัวระบบเขาเรียก Autopilot Software เนี่ยเวลาเราวางแผนการบินก็มันก็จะเป็นลิงก์กับ Google Google Earth เนี่ย Google Map อะไรมา เราก็กำหนดพิกัด นะครับ แล้วก็อัปโหลดเส้นทางบิน ซึ่งเส้นทางบินมันเป็น เค เอ็ม แอล จริงๆ เป็นเป็น เค เอ็ม แซด เค เอ็ม แอล ธรรมดาเนี่ยนะอัปโหลดเข้าไปในระบบนะครับ แล้วเราก็มีหน้าที่คอยปรับสวิตช์ของตัวเครื่องบังคับว่าพอมันขึ้นไปปุ๊บ ปรับโหมดเข้าสู่ Autopilot มันบินของมันเองแล้ว ไม่ยากนะ คราวนี้ถ้าเกิดเครื่องบินนั้นเราติดตั้งเซนเซอร์ เซนเซอร์ที่เราพูดถึง mapping เนี่ยมันคือเซนเซอร์เรื่องของ snapshot คือเรื่องของภาพถ่ายเดี่ยวแชะแชะแชะนะ เราสามารถติดตั้งเอ่อติดตั้งกล้องอะไรก็ได้นะที่เป็นวิดีโอ ถ้าเป็นในงาน surveillance เนี่ยส่วนใหญ่ใช้วิดีโอ หรืองานทหาร ที่เป็นพวกที่ไปปฏิบัติภารกิจจริงในพื้นที่เช่นพวกภาคใต้เนี่ยนะจริงๆใช้ UAV เยอะแล้วนะปัจจุบัน แต่ว่าเป็นในงานของ surveillance ก็จะติดวิดีโอเป็นหลักนะครับ ก็สามารถสตรีมมิ่งลงมาที่ภาคพื้นได้นะครับ เราก็จะเห็นเป็น real time เป็นข้อมูลเป็นอะไรต่างๆ พวกนี้พวกนี้ทำได้แล้วในปัจจุบันเป็นเรื่องปกตินะที่ทำได้แล้ว Part Communication นะครับก็จะมีการติดตั้ง ตัว Communication เรียกว่า Data Link เนี่ยนะครับก็คือจะมีส่วนของติดบนเครื่อง แล้วก็มีตัวภาคพื้นรับ นะถ้าบินไกลๆมากเนี่ย มันจะเหมือนกับพวกถ้าเราเคยไปดูพวกรถ mobile ที่มันถ่ายทอดสดทีวีอะ แต่มันสเกลเล็กลงมานะไอตัวรับเหมือนกันเลยจะเป็นแผงใหญ่ๆ สี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นตัวหมุน เพื่อจะคุยหาคุยคือเป็น line of sight คุยกับเครื่องบินให้ได้ แล้วมันก็จะสตรีมมิ่งข้อมูลกลับมาได้นะอันนั้นคือเวลาไปใช้งานจริงที่บินในระยะทางไกลๆ UAV ที่เราเบาๆเนี่ยนะครับไม่กี่ไม่ถึง สิบ โลเนี่ยนะ เนี่ยถือบินล่อนไปได้เนี่ยมันบินได้เป็น สิบ กิโล อย่างเครื่องที่ผมทดสอบเนี่ยสิบ กิโลนี่สบายมากเลย นะบินหมายถึงบินเส้นตรงนะบินเส้นตรง สิบ กิโล นะครับ สบายสบายมาก แล้วก็ตอนนี้ที่ test อยู่มีอยู่ตัวหนึ่งบิน test ได้บินได้ถึง สามสิบ กิโล เป็นเส้นทางตรงนะปึ๊บกลับมานะครับ อันเนี้ย คือถ้าระยะทางที่ใครทำงานแล้วเป็นเส้นตรง ถนน สายส่งไฟฟ้า พวกสาธารณูปโภคอะไรต่างๆ รถไฟเฝ้าระวังรถไฟเนี่ยอันนี้สบายนะแต่ว่าในงาน mapping เราไม่ใช่เป็นเส้นตรงงาน mapping เราเป็น area ใช่ไหมเป็นแบบพื้นเป็นพื้นที่นะอันนั้นก็บินไปบินมานะอันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหา ก็part ของ communication นะก็ส่วนใหญ่ก็คือใช้คลื่นวิทยุธรรมดานะครับ ก็อยู่ในช่วงคลื่น แปดเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ และสองกิกะเฮิรตซ์ส่วนใหญ่จริงๆจะใช้สอง สองช่วงคลื่นนะช่วงช่วงต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งกิกะเฮิรตซ์กับประมาณสอง สองกิกะเฮิรตซ์ นะตรงนี้ห้าไอ้ห้า ห้าจุดแปดกิกะเฮิรตซ์ก็ผมยังไม่ค่อยเห็นมีใครใช้นะในในทางปฏิบัติจริง นะเอ๊ะในนี้มีมาจากพวกชมรมพวก อาร์ ซี ป่ะฮะ กลุ่ม อาร์ ซี มีมีไหมฮะ ไม่มีส่วนใหญ่เป็นภาคราชการงาน mapping เลยนะฮะไม่เป็นไรฮะ คือถ้าเป็นพวกที่บินเนี่ยเขาจะรู้พวกนี้ดีมากเลยฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้คือการการส่งคือการบังคับ คือส่งข้อมูลผ่านคลื่นวิทยุ อันนี้จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือมันต้องมี line of sight คือหมายว่าต้องต้องอย่าบังกัน นะคุณจะบินสิบกิโลไม่เป็นไร อย่าบังกันคลื่นมันเห็นมันวิ่งได้นะ แต่ถ้าเกิดมันมีอีก part หนึ่งคือ มันคุยกันไม่ได้ผ่านลักษณะเป็นคลื่นแบบตรงๆ เป็น line of sight นี้ แต่มันผ่านดาวเทียม ลักษณะนี้ก็ลดข้อจำกัดว่าเราอาจจะ ground station อยู่ในเมืองมีตึกล้อมรอบเราเต็มไปหมดเลย นะแต่มันไปบินที่ไหนไม่รู้ห่างจากเราไป สามสิบ โล ยี่สิบ โลนะครับ อันนี้ต้องคุยกันผ่านดาวเทียมแล้ว เพราะนั้นมันจะคุยกันขึ้นไปบนฟ้าแล้วส่งลงมาที่ ground อันนี้ก็จะลดข้อจำกัดเรื่อง line of sight ออกไป นะ อันนี้ตัวอย่างของ payload ต่างๆที่ติดนะครับ นะอันนี้มีอยู่สองตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเลย ก็คือกล้องที่ตะกี้ที่อาจารย์ไพศาลบอกว่ากล้องพันทิปกล้อง compact อะไรทั่วๆไปเนี่ยนะครับ สองกล้อง Pentax กับตัว Nikon Nikon ผมเอามาติดตัวด้วยนะ ตัวเนี้ยที่ที่ติด ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยติด UAV เดี๋ยวผมยังมีตัวอย่างภาพจากตัวนี้ที่ติด UAV แล้วก็ถ่าย ภาพจากจุฬาที่ที่อาจารย์กนก ยกตัวอย่างก็มาจากกล้องตัวนี้ ธรรมดานี่เองนะติดเข้าไปที่เครื่อง UAV สิบหก ล้านพิกเซลตัวนี้ ถ้าเป็น Pentax ก็ที่อยู่ข้างบนนั้นก็จะเป็น สิบ ล้านพิกเซล นะครับ ทำงานได้นะครับ ก็ตัวสำคัญของเครื่องบินทุกตัว UAV ทุกตัวนะจะมีอุปกรณ์พวกนี้เสมอ เพราะอุปกรณ์พวกนี้เป็นตัวที่ทำให้เครื่องบินมันบินได้ มันรู้ทิศทางรู้พิกัดยังไงก็คือมี ไอ เอ็ม ยู กับ จี พี เอส ทุกตัวฮะต้องมี สอง ตัวนี้ถ้าจะทำ Auto Pilot นะถ้าไม่ทำ Auto Pilot บินด้วย manual คือเรียกเป็น อาร์ ซี เนี่ยเป็น Radio Control เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพวกนี้ อันนี้แต่คนต้องมองตลอดนะ ไม่จำเป็นต้องติด สอง ตัวนี้บินได้เหมือนกัน นะแต่ไม่ใช่ UAV ละนะฮะ ก็สำหรับภาคพลเรือนนะครับ UAV ก็อย่างที่อาจารย์ไพศาลได้กล่าวเมื่อเช้าคือของเราเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่ เราอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าไมโครหรือมินิตัวเล็ก ๆ เองนะครับ ไม่กี่โลนะครับ ก็เป็นลักษณะการบังคับผ่านวิทยุนะครับ นะในรูปนี้คือรูปที่ทางทางผมคือทางทีมที่วิจัยอยู่ตอนนี้นะเล่น UAV อยู่ก็ อันนี้คือตัวจริงนะที่ใช้จริงอยู่นะ ตัวนั้นตัวนั้นที่มีล้อก็คือต้องใช้รันเวย์อย่างที่บอกใช้รันเวย์คือต้องมีที่ ตัวนั้นใช้บินตอนน้ำท่วม ใช้หนักมากเลย ใช้เกือบทุกวัน <laughs> ใช้ใช้จริงเลยตัวริมสุดนะครับไอตัวสีแดงขาวนี่ตัวของผมเอง ตัวของผมเองที่มีอยู่ที่ใช้บินอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วตัว multi-rotor ก็จะเป็นของทีมวิจัยเหมือนกันนะที่ใช้ทดสอบก็คือเรา เราได้ทดสอบตัวการบินตัวเครื่องเนี่ยทั้ง multi-rotor และ fixed wing ทั้งแบบล่อนและแบบ วิ่งรันเวย์หมดคือนั่นแหละในในเรื่องของตัวระบบนะแล้วก็ในเรื่องของตัวอย่างข้อมูลที่มาประยุกต์ใช้ การประยุกต์ใช้ใน นอกเหนือจากงานแผนที่นะเราจริงๆมีการประยุกต์ใช้ในในในหลายหลายกลุ่มงานมากแล้วในปัจจุบันนะแผนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นลำดับสุดท้ายเพราะแผนที่มันมีเงื่อนไขอะไรบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับต้อง control ตัวข้อมูลนะแต่ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปมันใช้ในแง่ของ Visualize เป็นหลักแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นมีการใช้เยอะงานเกษตรกรรมนะครับงานควบคุมสิ่งแวดล้อม งานสำรวจทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยอย่างป่าไม้เนี่ยนะฮะกรมใครจากกระทรวงทรัพย์เนี่ยป่าไม้กรมอุทยานนี่ใช้ UAV มานานแล้ว เขาใช้เรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็การบินเตือน ทำไมต้องบินเตือนนะบินเตือนพวก พวกลักลอบตัดไม้ฮะ เขาส่งเครื่องบินไปเนี่ย คือจริงๆเขาบอกบินไปงั้นแหละแต่บินไปเพื่อให้ให้ไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มเป้าหมายรู้ว่ามีเครื่องบินอยู่มันก็จะหยุดคือเขาเรียกว่าป้องปรามใช่ป่ะเขาเรียกป้องปรามมาลักษณะนี้คือป้องปรามนะ UAV ทหารภาคใต้ก็ใช้และแนวเดียวกันนะเอา UAV ไปบินบางทีไม่ได้ติดเซ็นเซอร์อะไรนะมีเครื่องบินเปล่าๆบินให้เห็นว่ามีเครื่องบินบินนะ แต่มันเป็นการป้องปรามคือคนเห็นแล้วกลัวเอ้ยเครื่องบินมีอะไรเปล่าก็จะหยุดอันนี้กรมอุทยานใช้อยู่นะใช้ในการป้องปรามอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือมี มีมีมาจากกรมอุทยานไหม <laughs> เดี๋ยวเสริมผมได้นะถ้าถ้าพูดอีกอันหนึ่งที่ผมรู้ตอนนี้คือใช้ในการไล่สัตว์ ไล่สัตว์เพิ่งซื้อตัวเขาเรียกโมเดลที่ว่าปีกบินซึ่งมันเสียงมันมันมันเร็ว ไล่คือคำว่าไล่สัตว์คือพวกช้างป่า เขาจะมีช้างป่าเข้ามาเนี่ย คนไปไล่ไม่ได้ฮะเขาใช้เครื่องบินนี่แหละไปแล้วอืดแบบ ลงมาใกล้ๆเสียงมันจะดังมอเตอร์ดังแล้วมันก็บินต่ำๆเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อบังคับเส้นทางให้สัตว์มันเดินไปตามที่เรา control เพราะเราใช้เครื่องบินเนี่ยบังคับสัตว์ นะอย่างเงี้ยเนี่ยคือใช้งานปัจจุบันอยู่นะในงานประยุกต์งานงานรายงานสถานการณ์ก็จริงๆก็มีนะอย่างอย่างน้ำท่วมเนี่ยเราก็ใช้ UAV เยอะมากบินทุกวันนะช่วงน้ำท่วมที่ฟ้าเปิดคือไม่ใช่ฟ้าเปิด ที่ที่ฝนไม่ตกอ่ะเครื่องบินขึ้นเนี่ยช่วงน้ำท่วมจริงๆที่ผ่านมานี่มี UAV บินเกือบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็การในเรื่องของการดู land use change นะครับและสุดท้ายคืองานแผนที่ที่เราโฟกัสกันอยู่ในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะอย่างน้ำท่วม นะครับอย่างติดตามรายงานสถานการณ์อย่างม็อบต่างๆเนี่ย จริงๆตอนช่วง ช่วงกีฬาสีเนี่ยนะฮะจริงๆมี UAV ไปบินอยู่นะ ไปบินบินดูเนี่ยเป็นลักษณะเป็นภาพนั้นนะช่วงกิจการ แล้วก็ ไอ้ตรงเฮลิคอปเตอร์นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของเกษตร เกษตรคือเขาใช้เฮลิคอปเตอร์ไปยิงไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้บินถ่ายบินอะไรฮะไอ้นี่ยิงสารเคมีฮะพ่นสารเคมีพ่นอะไรพวกนี้นะฉีดสาร ใหญ่มาก แล้วก็ปตทปตทนี่ไปทำปาล์มที่อินโดก็ซื้อ UAV ไปหลายลำ นะครับ อันนั้นทำในเรื่องของ ของของตรวจตรวจตรวจเขาเรียกอะไร เฝ้าคือตรวจว่าปาล์มนี้มันขึ้น การเจริญเติบโตดูการเปลี่ยนแปลงของของของไร่ของเขานะฮะ อันนั้นนะหรืออย่างของต่างประเทศก็ใช้ UAV ในเรื่องของ traffic นะครับ traffic ก็คือคือข้อดีของ UAV คือเราให้มันไป ทำงานที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะนั้นมัน flexible ถ้าเกิดเราต้องติดตั้งไอ้เซนเซอร์ที่เป็น fixed station เนี่ยมันก็อยู่กับที่ย้ายไม่ได้ แต่ UAV เราอยากจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็สั่งมันไปนะ ในในในส่วนของแผนที่นะครับ ก็เราก็ใช้ประยุกต์ในงานแผนที่ต่างๆ ซึ่งเราก็คงจะ เห็นตัวอย่างแล้วนะ แหล่งข้อมูลต่างๆ เดิม source data source ที่เป็นแผนที่ภาพถ่าย เราก็คงคุ้นชินกับภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายทางอากาศ photogram นะ ปัจจุบันเนี่ยใช้ UAV มาได้นะครับ ตัวอย่างต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เราสามารถทำฐานข้อมูล จี ไอ เอส ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันเรา control ได้ง่ายขึ้น มัน flexible มันรวดเร็ว เพราะนั้นเวลาเราจะอัปเดตอะไรต่างๆ ก็จะจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ข้อดีของ UAV ก็สรุปในในเชิงของ mapping นะก็หนึ่งก็คือเราได้ภาพที่มีรายละเอียดสูง อย่างที่บอก สิบ เซนนี่เป็นเรื่องปกติมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างที่ อาจารย์กนกก็โชว์ให้ดูแล้วนั่นคือภาพจริงในจุฬานะ สิบ เซนก็คือเราเห็นเส้นเลนถนนใช่ไหม เลนเราขับรถมีเส้นไอ้แบ่งเลนเนี่ยประมาณ สิบ เซน หรือ สิบ กว่าเซน สิบห้า เซนเรามองเห็นนะฮะบินใต้เมฆได้ เพราะนั้นเราจะลดข้อจำกัดในเรื่องของสั่งภาพถ่ายทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ่ายไม่ได้สักทีเพราะฟ้าปิดฟ้าปิดในที่นี้คือเมฆเต็มไปหมดเลยนะครับ การทำงานรวดเร็วนะ